โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าเกมของ Treasures of Aztec สาวถ้ำสาวแตกระเบิดระเบ้อของเรานะคะ โอเค วันนี้นะคะก่อนเข้าชมรีวิวก็ต้องขอเตือนนะคะว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะ ไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเลยนะ โอเคปะ วันนี้มาด้วยงบแบบกลางๆเนาะ 1,200 บาทประมาณนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็กลับสาวถ้ำนิดนึงนะทุกคน ขอเบ็ดแรก 20 เลย ไป อ่ะหืย สวย เกมใหม่มาก็เยอะนะ แต่ว่าเหนียวมากทุกคนอ่ะก็เลยแบบ เอ้ย มาเร็วไปเป้า scatter เอ้ยยาหน้าทอง เฮ้ย หน้าทองเมื่อกี้ สวยมาก พึบเอ้ย scatter ต้องมาแล้ว มาเร็วเกินต้านหรือเปล่า มาเอ้ย ขอหน้าน้ำเงินแถวหน้าก็ได้นะ โอ้ย ไม่มานะทุกคน มาหยอกเก่งนะสาวทำ คือที่จะบอกคือว่าไปเล่นเกมใหม่ PG มานะก็ ไม่เท่าไหร่นะ ก็เลยแบบขอลองกลับมาสาวถ้ำนิดนึง เผื่อจะแบบแตกระเบิดระเบ้อกับเขาบ้างนะ หน้าชมพู อู้หูย scatter มา2รอบแล้วนะแบบนี้ เฮ้ย มาจริงทุกคน สวย scatter 5 ตัว bet เท่าไหร่นะ bet 20โอ้โห2 บาท ไม่คุ้มเลย ยังไง เอ๊บเอ้ย เอ้ย ทุกคนคือ ปีเกมไม่ค่อยปังเลยนะ จริงๆ bet 20นี่ต้องได้หลายบาทแล้วนะทุกคน เอ้ย 112 บาท อ้าว สวย โอ้โหย วายมาอีก จัดไป โอ้โห เลิศมาก เสียดายนะ หน้าชมพูน่าจะเข้านะทุกคน 584 บาท อีกสักดอกหนึ่งเจมา เขียวมานะเขียวมานะลูกอุ้ยอีเขียวมา10ก็ได้อุ้ยสวย จัดไป โอ้โหมันเลิศอยู่นะ ชุบชีวิตเลยนะ902 บาท โอเค 1,560นะทุกคนโอ้ไม้นี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดนะก็มาได้2ดอกสุดท้ายนะทุกคน สวย สวยจัดอือหือ หน้าม่วงบวก10 10มาอีก อือหือเอมาหน้าลูก เฮ้ยเมื่อกี้หน้าม่วงสวยมากทุกคน ใครดูทันไหมเนี่ยโอ้โหแตกเอาแตกเอานะวันนี้เอ้ย วันนี้แนะนำสาวถ้ำเลย ถ้ำแตกจริงของแท้ เขียวลูก โหไม่ลงแถว2นะ สำหรับใครที่เข้ามาดูช่องทีเด็ดสล็อตเป็นครั้งแรกนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามไว้ว่าแบบเพื่อมีข่าวสารดีๆหรือว่ากิจกรรมแจกเครดิตฟรีก็จะได้รู้ก่อนใครเลยนะคะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ สัตว์เบ็ด20นะ วันนี้เล่นโอ้โหหน้าเขียว สวยจัดไหลอีก โอ้โห ชมพู สวยมากเฮ้ยชมพูมาดีเขียวอีกโห ต่อเนื่อง อู้ โอ้ จบจุกสวยกลับบ้านนะทุกคนโอเคเลยพอแล้วสำหรับวันนี้นะหมดไม้นี้กลับบ้านละ สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พกทุนมา100 บาทได้ไป 5,000 แล้วนะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะ เกือบ 6,000